สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับช่อง p r u s a Channel นะครับ ก็คือจะมาพูดถึง Miss Universe นั่นเองนะครับ หรือนางงามจักรวาล Miss Universe นะครับเป็นการประกวดความงามประจำปี เริ่มจัดขึ้นเมื่อพศ 2495 นั่นเองนะครับ โดย Pacific Mills นะครับเป็นบริษัทเสื้อผ้านะครับจากแคลิฟอร์เนีย และหลังจากนั้นได้บริหารงานโดย Kaiser Ross และตามด้วย Gobbs and Wharton Industry นะครับ จนกระทั่งปี พศ 2539 โดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ซื้อกิจการและบริหารงานโดยองค์กรนางงามจักรวาล Miss Universe Organization ในเดือนกันยา พศ 2558 โดนัลด์ทรัมป์ได้ขายกิจการองค์กรนางงามจักรวาลให้วิลเลียม มอรอส แอนโดเวอร์ส รูปแบบการแข่งขันนะครับ ในปัจจุบันนะครับ การแข่งขันจะคัดเลือกสาวงามจากประเทศที่ส่งเข้าประกวด โดยผ่านรอบ Preliminary ซึ่งคะแนนจากส่วนนี้จะส่งผลต่อการเข้ารอบในวันประกวดจริง โดยจะแยกเป็นคะแนนที่มาจากการเดินชุดว่ายน้ำ Swimming Suits Competition และการเดินชุดราตรี Evening Gown Competition และการสัมภาษณ์ต่อหน้าคณะกรรมการ โดยเมื่อจบจากรอบนี้ในวันประกวดจริง จะมีการประกาศผู้ที่ได้คะแนนสะสมจากรอบ Preliminary ที่สูงที่สุด 20 อันดับ เพื่อเข้ารอบ 20 คน Semi-Finalist จากนั้นผู้เข้าประกวดทั้ง 20 คนจะเข้าสู่รอบสปีช 15 วินาที เพื่อคัดเลือกเข้ารอบ 10 คน โดยรอบ 10 คนสุดท้ายจะใช้การเดินชุดว่ายน้ำและชุดราตรี ตัดสินผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้าย และผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้าย จะต้องตอบคำถามจากคณะกรรมการ โดยคำถามที่แตกต่างกันเพื่อคัดเลือกเข้ารอบ 3 คนสุดท้าย โดยรอบ 3 คนสุดท้ายจะต้องตอบคำถามจากคณะกรรมการ โดยคำถามจะเป็นคำถามเดียวกัน โดยคะแนนในรอบต่างๆ ที่ผ่านมาเป็นคะแนนตัดสิน ก่อนที่กรรมการแต่ละคนจะพิจารณาถึงความเหมาะสมในตำแหน่งต่างๆ อีกครั้งจาก Final Look และเป็นผลการตัดสินออกมาว่าประเทศใดที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดที่จะชนะไปทันที